เดีวไปสุดวันนี้วันเกิดนะครับเจ็ดขวบแล้ว Happy birthday เจมี่วันนี้วันเกิดน้องเจมี่เจ็ดขวบแล้วดูดูเพิ่งตื่น Happy birthday